รถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ T-84 Oplot-M ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดรถถังที่ล้ำสมัยที่สุดของยูเครนในยุคนี้ พัฒนาต่อยอดจากแพลตฟอร์ม ที แปดสิบ เดิมแต่มีการปรับปรุงในด้านประสิทธิภาพ พลังการยิงความคล่องตัวและการป้องกันเพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทั้งในสนามรบทั่วไปและสงครามแบบอสมมาตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปลักษณ์ภายนอกของรถถังรุ่นนี้โดดเด่นด้วยป้อมปืนทรงต่ำ ชุดเกราะแบบแยกส่วนและโครงสร้างแข็งแกร่งที่แสดงถึงความทนทานในการรบ เครื่องยนต์ดีเซลรุ่น หก ที ดี สอง อี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างราบรื่นในทุกสภาพภูมิประเทศ ระบบกันสะเทือนแบบคานบิดและโช้คอัพคุณภาพสูงช่วยให้สามารถลุยพื้นที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะปฏิบัติการสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติมเหมาะสำหรับภารกิจระยะไกล อาวุธหลักของรถถังคันนี้คือปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เค บี เอ สาม สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะระเบิดแรงสูงและกระสุนนำวิถีได้หลากหลายชนิด เหมาะทั้งในการต่อสู้กับยานเกราะและเป้าหมายที่มีการป้องกัน ป้อมปืนติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับรับมือกับเป้าหมายเบาและอากาศยานในระดับต่ำ ระบบควบคุมการยิงล้ำสมัยพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อน ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบติดตามเป้าอัตโนมัติช่วยให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ความปลอดภัยของรถถังได้รับการเสริมด้วยชุดเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วนและเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอรา รุ่นล่าสุดที่สามารถลดความรุนแรงของกระสุนหรือขีปนาวุธที่พุ่งเข้าใส่ได้ รถถังยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกเพื่อทำลายอาวุธที่เข้ามาก่อนจะกระทบตัวรถ พร้อมด้วยระบบปล่อยควันพรางตัวและเครื่องรับสัญญาณเลเซอร์เพื่อเตือนภัยเมื่อถูกล็อกเป้า ภายในรถถังมีพื้นที่สำหรับลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับพร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติและการป้องกันจากสารเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์จอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลสถานการณ์รอบด้านอย่างชัดเจน ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้ยิงได้เร็วขึ้นและลดภาระงานของลูกเรือ ระบบสื่อสารของ T-84 Oplot-M เป็นระบบดิจิทัลแบบเข้ารหัสพร้อมระบบนำทางด้วยดาวเทียมทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในยุทธวิธีสงครามสมัยใหม่ และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบรบแบบเครือข่ายเพื่อให้สามารถวางแผนปฏิบัติการร่วมกับยานเกราะอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถังรุ่นนี้ยังสามารถปรับแต่งภารกิจได้ตามความต้องการ เช่นติดตั้งอุปกรณ์กวาดทุ่นระเบิดอุปกรณ์วิศวกรรมหรือชุดเกราะเสริมเพิ่มความหลากหลายในสนามรบทั้งพื้นที่เปิดและการรบในเมือง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้ลดลายเซ็นความร้อนและคลื่นเรดาร์เพื่อให้ยากต่อการตรวจจับและโจมตี การผลิต T-84 Oplot-M แสดงถึงความสามารถทางวิศวกรรมของยูเครนอย่างแท้จริง รถแต่ละคันผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด ทั้งด้านความทนทานความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในสถานการณ์สุดขีด มีการใช้เทคโนโลยีทั้งในประเทศและจากพันธมิตรต่างชาติ ทำให้ได้รถถังที่ทันสมัยแต่มีราคาคุ้มค่า เหมาะสำหรับตลาดส่งออก ในสนามรบจริง T-84 Oplot-M แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสนับสนุนทหารราบ ต่อสู้กับยานเกราะศัตรูและทำลายแนวป้องกันด้วยประสิทธิภาพสูง ระบบอัตโนมัติต่างๆ ช่วยลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาในสนามรบ รถถังรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ทั้งในด้านการนำทาง ระบบตรวจจับและระบบวิเคราะห์สภาพเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ ช่วยให้สามารถวางแผนการซ่อมบำรุงได้อย่างแม่นยำ ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นก่อนเวลาอันควร ด้วยศักยภาพทั้งหมดนี้ T-84 Oplot-M ถือเป็นรถถังที่สามารถตอบสนองต่อรูปแบบสงครามยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการอาวุธหนักทันสมัยแต่ไม่ต้องลงทุนสูงเท่ารถถังจากตะวันตก เชื่อว่ารถถังรุ่นนี้จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศทั้งในเอเชียและตะวันออกกลาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอรีวิวรถยนต์และยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลกก่อนใคร ออโต้เทรเดอร์รีวิวรถยนต์มืออาชีพรถใหม่รถหรูรถกระบะและอีกมากมายจากทั่วทุกมุมโลก